พระเจ้าเหลือเชื่อเหรียญ 5 บาทปี 51 มีคนรับซื้อสูงถึง 420,000 บาท เป็นแบบไหนไปหาความจริงกันนะครับผมไป ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับทุกๆคนเลยนะครับ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับผม ผมต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับสำหรับครูบาอาจารย์ที่เกี่ยวกับเหรียญเก่าแบงก์เก่าธนบัตรเก่าพระเครื่องเก่าถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดตกหล่นอะไรไปก็ต้องขอกราบอภัยไว้ด้วยนะครับผมมาพูดในมุมของนักสะสมนะครับผมไม่ได้มาพูดในมุมของพ่อค้า เหรียญที่ผมซื้อมาแล้วเอามารีวิวนะครับผมไม่ใช่พ่อค้ารับซื้อเหรียญนะฮะแล้วก็จำหน่ายขายออกไปแค่นั้นเองครับส่วนใหญ่ซื้อไม่บ่อยนะครับผมประมาณนั้นครับส่วนใหญ่จะเป็นช่องที่จะเน้นรีวิว แล้วก็จะเน้นหาความจริงนะครับผมเหรียญปกติมีราคาไหมเหรียญที่เขารับซื้อต่างๆนานาจริงไม่จริงประมาณนั้นนะครับส่วนใครที่อยากขายก็ต้องไปช่องอื่นนะครับผมแต่ส่วนใครที่อยากรู้ความจริงก็มาช่องนี้ได้นะครับโอเคนะครับก็ไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดไปนะครับผมก็พยายามไปดูหลายๆช่องหน่อยนะครับไปศึกษาดูนะฮะก็ผมก็พูดตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับผมอย่าเข้ามาเม้นซีซัวนะครับผมประมาณนั้นนะครับผมเดี๋ยวนี้พรบคอมมันแรงนะครับบอกไว้ก่อนนะครับกระเช้าไม่ต้องการนะครับผมไม่ต้องการกระเช้านะครับผมโอเคนะครับเข้าเรื่องเลยนะครับผมไม่ได้ขู่นะฮะ พระเจ้าเหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2551 พระเศียรเล็กชนิดแบบหนามีคนรับซื้อเหรียญละราคา 420,000 บาทเหลือเชื่อไปหาความจริงกันครับว่าจะจริงไหมนะครับผมไป โอเคนะครับทุกคนครับถ้าใครที่ผมทำคลิปแล้วไม่ถูกใจไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปดูช่องอื่นก่อนนะครับจะได้ไม่เสียความรู้สึกต่อกันนะครับผมมารีวิว ดูให้จบนะครับถ้าดูไม่จบมันจะคลาดเคลื่อนนะครับผม ก็จะไม่รู้ความจริงนะครับคือความจริงก็คือความจริงอยู่ดีนะครับผมส่วนใครที่พูดความจริงแล้วไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับผม ก็ช่องนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับเอาเป็นว่าเหรียญ5 บาทนี้ผลิตออกมาหลายล้านเหรียญมากนะครับเพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ 420,000 บาทมันแพงเกินจริงจนจริงจนไม่รู้จะจริงยังไงแล้วนะครับผม ประมาณนั้นนะครับ50สมมุติว่า52 บาทผมยังไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับผม52 บาทผมยังไม่อยากเชื่อเลยเพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้เลยนะครับว่า 420,000 บาทถ้าผมพูดไม่เป็นความจริงลอง search ดูว่าเหรียญ5 บาทมีคนรับซื้อ 420,000 บาทลอง search ดูเดี๋ยวมันก็ขึ้นเองนะครับผมประมาณนั้นครับเพราะฉะนั้นลอง search ดูนะครับ มาพูดเพื่ออะไรมาพูดเพื่ออยากให้คนไม่หลงเชื่อนะครับผมอยากให้หลงเชื่อแบบ ไปถามอาจารย์หลายๆช่องดูได้ว่าผมพูดเป็นความจริงหรือไม่ อาจารย์หลายๆช่องเขารู้ดีนะครับผม ก็ร้านใหญ่ๆช่อง YouTube ใหญ่ๆเขารับซื้อยังไม่ถึงเลยคุณคิดดูดิใช่ไหมฮะเหรียญผิดปกติขนาดร้านใหญ่ๆช่อง YouTube ระดับประเทศเขารับซื้อยังไม่ถึงเลยราคา 420,000 บาทเพราะฉะนั้น เป็นไปไม่ได้นะครับผม นี่ถ้าเกิดว่าผมพูดขนาดนี้แล้วหาว่าไม่ได้สาระก็ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับผมประมาณนี้นะครับเจตนาของผมไม่อยากให้คนดูหลงเชื่อนะครับผม มันเสียความรู้สึกนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของเหรียญกันต่อเลยนะครับผมไป โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับทำไมถึงผมไม่ใส่ ID Line ไว้เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะผมไม่อยากหลอกลวงคนดู เพราะว่ามี ID Line ก็เพื่ออะไรใช่ไหมครับ โอเคนะครับประมาณนั้นนะครับถ้าเกิดว่าคนรับซื้อแบบที่เขารับซื้อขายกันจริงแบบนั้นเขาก็มีใช่ไหมฮะแต่ผมไม่ได้รับซื้อขายแบบ 100% ใช่ไหมครับซื้อบ้างไม่บ่อยนะครับผมก็เลยไม่จำเป็นต้องใส่ ID Line นะครับ เดี๋ยวคนเขาอยากทักเขาก็ทักเข้าไปที่ Facebook ส่วนตัวผมเองนะครับผมประมาณนี้นะครับเอาเป็นว่าผมพูดมาทั้งหมดก็อย่าเชื่อนะครับผมก่อนที่จะดูคลิปผมก่อนที่จะด่าเนี่ยดูคลิปให้จบก่อนนะครับประมาณนี้นะครับว่าผมพูดความจริงหรือไม่ผมไม่อยากให้คนดูเสียความรู้สึกนะครับ ก็มาอธิบายขนาดนี้ ถ้าไม่ได้ประโยชน์ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับผมก็ผมบอกแล้วถ้าไม่ชอบผมก็เลื่อนผ่านไปไปดูช่องอื่นถ้าไม่สะดวกนะฮะโอเคนะครับผมประมาณนั้นนะครับเผลอๆไปเจอช่องอื่นหนักกว่าผมด้วยนะฮะประมาณนี้ครับผมฝากไว้ให้คิดแค่นี้ฮะ โอเคนะครับ ก็หากพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้า EP หน้าผมจะมารีวิวเหรียญ2 บาทที่ระลึกนะครับผมก็เหรียญทองแห่งสุขภาพดีท่วงหน้านะฮะผมพ.ศ. 2533นะฮะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งสั่นไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้นะครับผมประมาณนี้นะครับ ก็คงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมคิดว่านะครับ ก็บางคนคิดว่าไม่ได้ประโยชน์ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะและอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะฮะสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปหน้า EP หน้าเจอกันใหม่นะทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ